หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยต้องขั้นเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ID เกมครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพ.in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิป
เนี่ยทำไมมัน ไอ้นี่วะไอ้เหี้ยทำไงวะ
ซื้อคอมใหม่
กูว่าอาการอยากได้คอมใหม่ไอ้เหี้ย
เออมันเป็นอาการ <laughs> เอาหลุดแล้วเฮีย
ไอ้เหี้ยแค่นี้ก็หลุด อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับวันนี้เรามาอยู่กันในรายการใหม่ของผมนั่นคือชื่อรายการว่าเยิ้มแต่เช้ามันคือรายการไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมแค่ผมมานั่งขำขี้อะไรก็ไม่รู้ คือเห็นเหี้ยไปเรื่อยก็ขำนะครับคือต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้ดูดมานะไม่ได้อะไรนะมันเขาเรียกว่าแบบคุณผู้ชมเข้าใจอาการตรงนี้ไหมอาการที่แบบว่าเราไม่ได้นอนพอเราไม่ได้นอนปุ๊บแล้วแบบเราฝืนไม่ได้นอนแบบให้มันง่วงมากๆแล้วเรามานั่งเล่นเกมหรือเรามานั่งทำอะไรอ่ะแล้วเรามันจะแบบเหมือนหลอนๆน่ะใช่ไหมคุณผู้ชมมันจะแบบตลกอ่ะนะมันเห็นเหี้ยก็ตลกไปหมดเลย อ่ะวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนมานะครับโอเคผมก็ได้ทำการโพสต์นี้ตั้งแต่วันที่14แล้วนะผมนะนี่วันที่22แล้วเพิ่งมาทำนะครับตอนนี้อารมณ์กำลังมาไง feel กำลังมาไงนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำคลิปนี้นะครับผมนะผมจะต้องใส่แว่นไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเก็บทรงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวหลุดแน่นอนนะผมนะเดี๋ยว เสียทรงหมด เก็บทรงหน่อยเก็บทรงหน่อยอย่าให้เห็นตาไอ้เหี้ย ตายัง <laughs> ตายังหวานเลยสัสมาคุณผู้ชมครับรายการไหนกูเขียนว่าอะไรเนี่ยรายการใหม่เยิ้มไอ้เหี้ย ชิบหายแน่นอนคิดแบบนี้ไอ้สัสเอามาถึงร้านแล้วนะไว้ถึงร้านได้เนาะ
จัดไปพี่ <laughs> เป็นไรวะ
ไอ้เหี้ยใส่แว่นแล้วมันมองเห็นไม่ชัดเว้ยไอ้เหี้ยต้องถอดแว่นไอ้สัสเอ้ยเหี้ยแล้วถอดแว่นงี้กูไม่เฟี้ยวเลยไอ้สัสคราวนี้เขาเฮ้ยตำรวจรู้บ้านกูมาจับกูแน่เลยไอ้สัสอะไรเนี่ยกูบอกกูขอมีมกูบอกกูขอมีมส่งเหี้ยมาเนี่ยไหนดูดิ
ไม่ได้ยิน เออเออไอ้เหี้ย
เหี้ยมึงในสัตว์ไปกันตีเนี่ย
พระอิศวรเห็นความดีของในตัวคุณ อะไรวะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่ดวนขวาช่วยโลกนี้ไอ้เนี่ยพลังตีพ่อตีแม่ และช่วยโลกใบนี้ไว้
เหี้ย การ์ตูนเหี้ยก็ลอกเลยอะไร เหี้ย
เหมือนมึงเหวออะ
ลำบากเลยอ่ะเฮ้ยแต่ทักมาทำควยเลยทำคลิปอยู่เฮ้ย
คิดถึงเหมือนกันครับ
ไม่ทำแล้วไหมไอ้เหี้ยเจอกันไอ้สัตว์
ฮะ
ไม่ทำละไม่ทำละไอ้เหี้ยยิงทักมาไอ้สัตว์เจอกันน้องเจอกันออกคลิปจะฟ้องน้องฟ้องไปเลยควยมันดูอยู่ไอ้โง่ อะไรเนี่ยเกือบตาย โปรโมทยังไงให้ตัวเองเกือบตาย
ดัชมิล
ดัชมิล ยังไงเหรอ
เป็นนมแบบคล้ายๆนมวัวผสมแบบพวกผลไม้
นมวัวผสมผลไม้ อะไร กูจะอ้วกไอ้เหี้ยแม่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหมด feel เลยกูกำลังแบบหลอนๆเลยไอ้เหี้ยสวยไหมครับพี่ ยัง
เดี๋ยวนรกกัดหัวกูเอาเดี๋ยวกูขำ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูจะลกแดกไอ้สัตว์อะไรนะคือ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ใครวะเนี่ย
คือกูต้องรู้ไหม
ไอ้มี ไอ้สัตว์เอ้ยเล่นกูแล้ว
คือเรียดี
บองจ้า เหี้ยอะไรเนี่ยเห็นอะไรก็ขำไปหมดเลยสัตว์ตอนนี้ไอ้เหี้ยสังคมไทยสลดพบเด็ก3 ขวบนั่งดูดไอ เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เหี้ย กูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะไอ้เหี้ยอะไรวะกัปตันอเมริการับไม่ได้กับสิ่งนี้การไลน่ามึงอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs> ก็มองไกลๆไม่เห็นเป็นยอยยักษ์
ไอ้สัส หลุดกันเองแล้วไอ้เหี้ย
อะไรวะเข้าไปดูเข้าไปดู
ตั้งสติไว้หนึ่งนะครับคนดูครับ ครูครับของผมไม่มีเสียงเงียบสุดๆเงียบดิครูปิดไมค์รอให้ครบเดี๋ยวครูพูดโอเคนะ
ครบอะไรวะ
คนครบอะไรอย่างเงี้ย
เอาใหม่เอาใหม่เรา
เอาใหม่อ่ะเอาใหม่อ่ะค่อยๆนะ
ต้อง เรียบเรียงไทม์ไลน์มันไว้
นี่มึงไม่ได้นอนเหมือนกูใช่ไหมเนี่ยเรียบเรียงทำลายใหม่ครูครับของผมไม่มีเสียงอันนี้เด็กพูดเงียบสุดๆอันนี้เด็กก็น่าจะพูดส่วนนี้ครูพูดเงียบดิครูปิดไมค์อันนี้ครูน่าจะพูดรอให้ครบเดี๋ยวครูพูดเคนะก็หมายความว่าแบบรอให้นักเรียนครบ
อ่า มันเป็นประมาณ แล้วมันหาตรงไหนอยู่เนี่ย
อันที่สองครับข่าวดีอนุญาตแล้วสงกรานต์ปีนี้ให้เล่นสาดน้ำปะแป้งนั่งท้ายกระบะได้ห้ามอย่างเดียวห้ามออกจากบ้าน เฮีย เฮียเนี่ยห้ามออกจากบ้านเราจะเล่นไงอ่ะไอ้เสือ จำไว้คุณยังมีผมอยู่ข้างๆนะเฮียอะไรวะ
ก็ผมอยู่ข้างๆไงผมไม่ได้อยู่บนหัวไง
โอ้ โอ้ใส่แว่นปิดตรงอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยต้องใส่แว่นเก็บทรงแล้วไอ้สัตว์จังหวะเนี้ยไอ้เหี้ย อันนี้อะไรเนี่ยเอ้ยไหนดูหน่อยดิตลกจนร้องไห้อ่ะพี่วิน
เอาใครโทรมาโอ้ อะไรวะเสื้อขาวโทรหา
คือแบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอผมไม่ไหวแล้ว เพียงแค่เราได้เธอก็แบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอ
ฮ่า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  ไปแกสตีนไอ้เหี้ยตลกมากเลยไม่ได้หมายถึงน้องนะหมายถึงไอ้เหี้ยวินเนี่ยน้องก็ส่งมาดีแล้วทำเพื่อคนข้างหลังทำเพื่อคนข้างหลัง กู คนละครึ่ง
อ๋อ
พ่อแม่ เหี้ยเหรอกูไม่เก็ตว่ะ
ก็คือแบบประมาณว่าแบบ เราแบบเป็นแบบพวกไฮเทคไงก็ทำคนละครึ่งให้ลุงป้านะอาย่า
อ๋อพี่ลองทำตามในคลิปดูนะครับ ไอสัตว์ยิ่งหลอนๆอยู่ไหมกูทำตาม
Outside of your fingers. If it is on the inside, it can break your thumb during impact. Do this with both hands. You now want to place your fists halfway between your chest and your hip. Once you're at this point, move them slowly from side to side, and eventually the momentum will end up with you.
ไงต่อ
You now
คืออันเนี้ยผมเคยส่งให้พี่แล้วเว้ยคือให้พี่ทำตามแล้วมันก็แบบทำตามแบบเหมือนจะออกกำลังกายไงแล้วสุดท้ายมันเป็นเต้นแทน
เหี้ยเนี่ย ไอสัตว์ไอเหี้ยเด็กหน้าแก่อาจารย์ใครคิดว่าตัวเองโง่ให้ยืนขึ้นลุกขึ้นยืนอาจารย์นายคิดว่าตัวเองโง่เหรอเปล่าครับผมแค่ยืนเป็นเพื่อนอาจารย์ มึงเข้ามาเลยไอ้ลูกศิษย์เวร
<laughs>
กูเอาแว่นขึ้นดีกว่าไอ้เหี้ยใส่แว่นแล้วแม่งแบบมองไม่ชัดเลยแม่งไม่ค่อยกลางเลยว่ะ
โคตรเหี้ย
โคตรเหี้ย โคตรเหี้ย วิธีหลอกคนโง่แบบง่ายๆ เอาไอ้เหี้ย ด่ากูโง่ไอ้สัตว์แบนแม่งเลยไอ้สัตว์เอ้ยแมวหายใครพบเจอ
ว่ารอมันกลับมาเองเถอะ
ไอ้เหี้ยแมวหาย ใครว่าเจอแมวแบบนี้ บอย อ๋อ ไอ้เหี้ยก็ลงคลิปนี้ตำรวจล่ากูแน่เลยไอ้สัส ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ยล่มโพ
ล่มโพ
ล่มไทร ฮะล่มโพ
ร่มเย็น
ล่มไทร ล่มเย็นล่ม ไปดีกว่าไอ้เหี้ยแล้วมันล่มใส่ยังไงวะไอ้เหี้ยงงวะ
ก็ เป็นร่มแล้วก็เป็นรูปไซบีเรียนไง
ไอ้เหี้ยมึงคิดได้ไง ไอ้เหี้ยมึงคิดได้ไงวะไอ้สัส อะไรเนี่ยสแตนชิคเก้นไปเลยสแตนของข้า อะไรวะมีเฮียเนี่ยเลยไม่หาไอ้เฮียมีเฮียบินอยู่เนี่ยเอาแม่งออกไปไกลหน้ากูดิเบื่อหน้ามั้งวะมีใจก็ทักมาไอ้สัสใครจะแอมกูไปได้เนี่ย โอ๊ยเริ่มไม่หาแล้วว่าอะไรวะ
อย่าพี่บาปบาปบาป
อะไรกูยังไม่ได้ขำเลยกูขำอันล่างนี่กูขำอันนี้นี่กูขำอันนี้
อ๋อ
กูไม่ได้ขำอันบนเลยไอ้สัส
We, 么么哒，we, 么么哒，we,
เอ้ย
么么哒
หน้าแม่งวะ
，we。
ไอ้เหี้ยมันคือแอปอะไรวะไอ้สัตว์อยากเล่นบ้างวะเดี๋ยวหมดแล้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 วโอเคโอเคแค่นี้พอครับคุณผู้ชมครับก็หอมปากหอมคอเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมนะใครอยากร่วมสนุกกับคลิปวิดีโอแบบนี้นะผมนะก็คลิปแบบนี้ก็ไม่มีเหี้ยอะไรมากเลยนะผมกูแค่มานั่งขำใครอยากร่วมสนุกคลิปวิดีโอนี้นะผมนะก็อย่าลืมนะผมมาร่วมสนุกกันที่ Fanpage นะผมนะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็เพจชื่อว่า SongDoHe TV นะครับก็เดี๋ยวผมจะโพสต์ไม่ว่าจะเป็นแบบมีอะไรให้ในคลิปให้เล่นบ้างวะมีเจ็ทลู่แล้วก็มีเยิ้มแต่เช้าอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นรายการที่แบบคิดที่อะไรไม่ออกแล้วนะครับผมนะสำหรับรายการนี้เป็นไงกันบ้างครับผมคุณผู้ชมก็ไม่มีเหี้ยอะไรมากเลยคือไม่มีอะไรจริงๆอ่ะคือมันนั่งขำอย่างเดียวอะครับมันหลอนนะมันหลอนนะครับแต่ไม่ได้ดูดมานะผมมันหลอนเองนะครับคือไม่ค่อยได้นอนก่อนดูคลิปวิดีโอนี้นะผมนะก็อย่าลืมหลบตำรวจด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวเขาจะสงสัยว่าดูใครอยู่นะครับเดี๋ยวเขาจะถามได้ว่าไอ้นี่คือใครนะใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ อุ้ยอุ้ยอีเหี้ยกับรวยสัตว์